สวัสดีครับ หม่องนี้อีสานนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิงสภาพร่องอ้อยครับ นี่ครับ พามาเบิงร่องอ้อยโหดๆครับ ร่องอ้อยแบบที่แล้วพี่น้องเห็นรถคีบพังไปคันหนึ่งแล้วครับ นี่ครับเบิ่งสภาพร่องอ้อยครับ อ้อยไหม้ครับนี่ ร่องรถปลูกครับแต่ว่ารถปลูกแนวใดบ่เบิ่งครับมีแต่ร่อง นี่ครับเบิ่งสภาพ โอ้ครับมีแต่ขี้ตลก นี่ครับ ร่องอ้อยมหาโหดครับ โอ้ย อันนั้นรถคีบเสริมครับไปจ้างมาอีกคันหนึ่งเฒ่าแก่เราไปหา จ้างเพิ่นมาคีบแทนครับนี่ สิพามาเบิ่งของเราครับนี่ครับ พี่ครูเขาไปอ่อนหลอดครับเจอสภาพแบบนี้ครับ คันหน้าไปแล้วครับ นี่ครับนี่เบิ่งเบิ่งสภาพรถเฒ่าแก่ครับ คันหน้ามัน มันหักคือมันร้าวนี่แหละครับมันถอดไปซ่อมสภาพรถเฒ่าแก่ครับ สภาพรถคีบเฒ่าแก่ครับ นี่ครับ คันหน้าล้อหน้าหายเบิดแล้ว ทำโคโลอยู่ นี่ครับเบิ่งสภาพร่องอ้อย ภาพร่องอ้อยอย่างโหดเลยครับเพีย